วิธีขอเงินคืน การยกเลิกที่พัก โครงการเที่ยวด้วยกัน ผ่านแอป Agoda ทำอย่างไร ได้เงินจริงไหม ติดต่อใครยังไง คลิปนี้เรามาแชร์ข้อมูลกันครับ ไปครับ สวัสดีครับ ผมจีฮะเจออีกแล้วกับแชร์ทริคเที่ยวครับผม คลิปนี้ครับมาแชร์ประสบการณ์ขอเงินคืน การยกเลิกจองโรงแรมครับ ผ่านแอป Agoda กรณีโควิด สิบเก้า นะฮะ โอ้โห จากที่เพื่อนๆรู้กันนะครับว่าโครงการเที่ยวด้วยกันเนี่ย ถ้าเราเข้าร่วมสิทธิ์และจองโรงแรมในโครงการนี้เนี่ยไม่สามารถเลื่อนได้หรือยกเลิกได้นะครับผม เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเขาจะออกกฎไว้ว่า ถ้าคุณเข้าโครงการนี้เนี่ยรัฐบาลออกเงินให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าที่พักส่วน นักท่องเที่ยวประชาชนเนี่ยออกเอง หกสิบ นะครับ ก็เลยไม่สามารถเลื่อนได้หรือยกเลิกได้ อันนั้นเป็นสถานการณ์ปกติครับ แต่ตอนนี้ครับโควิด สิบเก้า มันระบาดไปทั่วประเทศเลยอย่างเงี้ย โดยเฉพาะจังหวัดที่เราอยากจะไปผมเหมือนกันนะครับ คือแบบล็อกดาวน์ไปแล้ว ตอนนี้ล็อกดาวน์ไปแล้วเนี่ย ผมจะไปเที่ยวยังไง ผมยกเลิกได้ไหม กฎมันเขียนแบบนี้ ทำไง เราก็เลยลองดูครับผม อันดับแรกนะครับ ที่ผมได้ลองดูนั่นก็คือผมติดต่อไปทางที่โรงแรมโดยตรงครับผม โทรศัพท์ไปเลยนะครับ inbox ก็ได้ โทรศัพท์ก็ได้ หน้า แฟนเพจของโรงแรมก็ได้นะครับผม เอาทุกเอาทุกช่องทางครับผม ติดต่อไปเลยครับ ซึ่งผมจากที่ผมได้ติดต่อเรียบร้อยนะครับ ทางโรงแรมเนี่ยเขาก็ได้แจ้งมาบอกว่าให้คุณน่ะติดต่อ Agoda เลย เพราะว่าคุณจองผ่าน Agoda นะครับผม ซึ่งมันจะมีสองเคสนะครับผมในกรณีนี้ก็คือถ้าเพื่อนๆจองผ่านโรงแรมโดยตรง ติดต่อโรงแรมโดยตรงได้เลยครับ แต่ถ้าใครจองผ่าน ตัวกลางไม่ว่าจะเป็น Booking Agoda แอปต่างๆนะครับ อย่างเคสผมเนี่ยจองผ่าน Agoda เขาก็เลยบอกว่าให้เราไปติดต่อ Agoda นั่นเองครับ เราก็เลยโทรไปหา Agoda ครับ เบอร์ตามนี้เลยนะครับ เราโทรหา Agoda นะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทำให้โทรติดยากมากๆเลยนะครับ สายไม่ว่างเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าคนโทรไปหาเยอะมาก พอติดครับผม ก็รอสายนานมากๆนะฮะ ซึ่งเราก็กังวลใจเนาะ เราไปเจอว่าเขาบอกว่า ถ้าคุณคุยแบบมันมีสองภาษาเวลาโทรติดแล้วภาษาอังกฤษกับภาษาไทย เขาบอกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยจะเร็วกว่าภาษาไทยรอสายนะ ผมก็เลยลองทั้งสองวิธีเลย ปรากฏว่า รอพอๆกันนะครับผม รอไม่ไหวกดวางครับผม เอ๊ะทำยังไงโทรไม่ติดอะไรเงี้ย ก็เลยอีเมลไปครับผม อีเมลไปหา Agoda ครับ เอาอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับผม ซึ่งอีเมลที่เราติดต่อเข้าไปเนี่ยครับ ไม่ใช่อีเมลที่ Agoda confirm กลับมาในเมลเรานะ เพื่อนๆดูครับ จะเห็นได้ว่าเมลที่ Agoda confirm เรากลับมา มันเขียนว่า non reply ก็คือเมลเนี้ยมันเป็นเมลอัตโนมัติ ถ้าเราตอบเมลนี้กลับไปอ่ะ non reply ตัวเนี้ยมันหมายความว่าโอกาสที่เขาจะเห็นเนี่ยหรือว่ามาอ่านเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นอีเมลอัตโนมัติ ผมก็เลยไปหาว่ามัน แล้วใช้อีเมลไหนล่ะถึงจะติดต่อ Agoda ได้ ผมก็เลยไปเจออีเมลนี้ครับ นี่เป็น service นะครับ ผมเลยใช้อีเมลนี้คุยกับ Agoda ครับผม ก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่าขอเลื่อนเพราะว่าโควิด สิบเก้า อะไรอย่างเงี้ยง่ายๆนะครับ ส่งไปเลยครับตอนบ่ายนะครับผม แล้วก็เขาส่งกลับมาอีกทีนึงเนี่ย ประมาณสักสามทุ่มนะครับ เขาบอกว่า ตอนนี้ ได้ยกเลิกโรงแรมให้คุณเรียบร้อยแล้วเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ส่งเมลมา confirm แล้วก็โทรมา confirm ด้วยว่าตอนนี้คุณจะยกเลิกใช่ไหมอะไรเงี้ย คือเขาโทรมาด้วยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่า จังหวัดที่เราจะไปเนี่ย ตอนนี้มันล็อกดาวน์แล้ว เขาเลื่อนให้ยกเลิกให้ อ่ะไม่ใช่ เขายกเลิกให้ เรียบร้อยแล้วได้เงินคืน อ่า ซึ่งผมก็ยังสงสัยอยู่ว่ากรณี ไม่ล็อกดาวน์ล่ะ เลื่อนได้ไหม ยกเลิกได้ไหม ซึ่งอันเนี้ยเขาก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ ผมก็เลยสรุปได้ว่ากรณีเพื่อนๆไปจังหวัดที่ล็อกดาวน์แล้วเนี่ย โควิด สิบเก้า ล็อกดาวน์เรียบร้อยแล้วเนี่ย สามารถยกเลิกได้แน่นอนนะครับ ได้เงินคืนแน่ๆ แต่กรณีที่จังหวัดที่ยังไม่มีประกาศ หรือว่าคนติดความเสี่ยงต่ำอะไรเงี้ย ผมไม่แน่ใจว่าสามารถยกได้หรือเปล่านะ แต่กรณีล็อกดาวน์ยกเลิกได้แน่นอน ได้เงินคืนแน่นอนครับผม ซึ่งการคืนเงินของเขานะฮะ ผมจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับ เขาจะโอนเข้าบัตรเครดิตคืนนะครับ ภายใน เจ็ดถึงสิบห้า วันนั่นเองครับ อ่า แค่นี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ตื่นเต้นมากๆเลยครับ ก่อนจะติดต่อ Agoda ได้ แต่เข้าใจเขานะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้คนเยอะมากๆเลยนะครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่อง Just Travel ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ